เมืองพนมรุ้ง ทุ่งฝ้ายคำ นามพระราชทาน ตำนานทับหลัง ที่ตั้งเจ้าพ่อปราสาททอง ของดีผ้าภูอัคนี วันนี้ สกร.อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จะนำพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผ้าภูอัคนี สกร.อำเภอเฉลิมพระเกียรติได้ส่งเสริมสนับสนุนการประกอบอาชีพเพื่อการมีงานทำให้แก่ประชาชนที่สนใจ เพื่อให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ในครัวเรือน ทั้งยังรักษาวิถีดั้งเดิมของชุมชน และช่วยสร้างจิตสำนึกในการหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักที่นำมาใช้ผลิตผ้าภูอัคนี จนเป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้แก่ผ้าภูอัคนี และเป็นผ้าเอกลักษณ์ของชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ กลุ่มทอผ้าภูอัคนี
ตอนนี้เรามาถึงกลุ่มทอผ้าภูอัคนีนะคะ ที่อยู่ตำบลเจริญสุข วันนี้นะคะ เราก็จะได้มาพบกับท่านวิทยากรนะคะ ที่ได้ให้ความรู้กับนักศึกษาสกรอำเภอเฉลิมพระเกียรติเรานะคะ ก็เดี๋ยวไปพบกับท่านวิทยากรเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวันนิกาสิมเรืองค่ะ เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการย้อมผ้าภูอัคนีให้กับนักศึกษาสกร แล้วก็บุคคลทั่วไปที่สนใจอยากจะเรียนรู้กับเกี่ยวกับการย้อมผ้าของเราค่ะ
เราจะทำผ้าภูอัคนีนะคะ เราเริ่มจากการเอ่อเลือกหมักย้อมโดยมีวัตถุดิบอะไรมั่งคะที่จะทำผ้าภูอัคนีขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ อันดับแรกคือของเราต้องต้องเตรียมวัตถุดิบ วัตถุดิบที่สำคัญของเราก็คือดิน ดินภูเขาไฟซึ่งอยู่ในชุมชนของเรานี้นะคะ ก็จะมีดินเราเตรียมดินมาตำให้ละเอียดตำให้ให้ละเอียดแล้วก็กรอง กรองเอา ผงมาเตรียมหมักน้ำที่เราจะหมักก็คือน้ำต้มเปลือกประดู่หมักให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็นำเส้นฝ้ายมาย้อมประมาณ สามสิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อืม
คือถ้าเราอยากให้สีมันเข้มเราก็หมักนานกว่านั้น
หมักนานถ้าหมักไว้ประมาณสักคืนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ว่าสีมันจะเข้มมาก
อืม
หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วเราก็มาต้มกับน้ำเปลือกประดู่อีกครั้งหนึ่ง เปลือกประดู่ตัวนี้คือจะทำให้สีของเส้นฝ้ายเข้ม
อ๋อต้ม
เข้มขึ้นแล้วก็ตัวดินจับเส้นฝ้ายได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านวิทยากรนะคะที่ได้มา ให้ความรู้นะคะ แก่ชาวสกรอำเภอเฉลิมพระเกียรติเรานะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทอมหน้าเนาะจะได้จัดหลักสูตรการทำผ้าภูอัคนีก็ จะเชิญท่านไปเป็นเกียรตินะคะ ในการเป็นวิทยากรให้กับเรานะคะ
ที่ผ่านมานะคะ สกรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ได้จัดทำหลักสูตรผ้าภูอัคนี การแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าภูอัคนี การส่งเสริมการค้าขายออนไลน์ให้กับกลุ่มเป้าหมาย และประชาชนที่สนใจ ผ้าภูอัคนีเป็นแหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญาท้องถิ่นสำหรับผู้ที่สนใจความรู้เกี่ยวกับผ้าภูอัคนีนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สกรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และชุมชนบ้านเจริญสุข ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ